เหมือนไปงานหลวงปู่สมบูรณ์เมื่อวานเนี่ยพอไปนั่งปุ๊บให้กูเป็นประธานมา อันดับแรกมาก่อนเพื่อนเลยอีมานี้ โผล่มาทันทีเลย ไม่รู้เป็นลูกใครก็ไม่รู้อีมานี้มายังพันเจเนี่ย ขอศีลทันทีเลย มึงขอกันได้เลยศีลศีลแปลว่าข้อห้าม ในเมื่อเป็นข้อห้ามมึงจะขอกันได้เหรอ ศีลห้าก็ข้อห้ามห้าข้อ พระบอกศีลบอกข้อห้าม บอกอย่าให้ฆ่ากันนะเนี่ยข้อแรกไม่ฆ่าสัตว์เนี่ยไม่ฆ่ากันข้อที่สองอย่าไปขโมยกันอย่าไปลักของกันนะนี่อทินนา ข้อสามกาเมอย่าไป มีกิ๊กกับเมียชาวบ้านลูกชาวบ้านนะ ข้อสี่ก็อย่าไปโกหกหลอกลวงเขานะ ข้อห้าสำคัญ สุราเมรยะมัชชะมัชชะแปลว่ามึนเมา สุราเมรยะมัชชะแปลว่ามึนเมา ถ้ากินเป็นยาแบบองคุลีเนี่ย ไม่ใช่มัชชะ กินจนเสียสติเรียกว่ามึนเมามัชชะปมาสถานาเวรมณีมัชชะนี่แปลว่ามึนเมา อย่างกาแฟอย่างบุหรี่เนี่ยไม่ถือว่ามึนเมาข้าบุหรี่ยังขับขับรถได้สบาย เห็นไหม ถ้ามึนเมาเนี่ยกินเข้าไปแอลกอฮอล์เนี่ย อ่าสูบกัญชาเนี่ยมึนเมา มอมประสาททำให้เสียสติจำไว้ถ้ามึงกินเหล้าเนี่ยจนมึนเมาเนี่ยเป็นมัชชะเนี่ยมึนเมา ศีลอีกสี่ข้อแรกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงไม่มีสักข้อ ถ้ามึงมึนเมาอ่ะ เพราะฉะนั้นข้อสุราถึงสำคัญเพราะทำลายสติไงทำลายพุทธะ เห็นสร้างตัวทอแมวแล้วพ้นกินเหล้าเมาเข้าไป เห็นบ่ล่ะ เห็นน้องเมียก็ว่ามันไม่ย่าย เห็นไม่ย่ายเพราะว่ามันเมียเจ้าของมันนำไปสุที่มันนะ